สวัสดีครับ วันนี้สิงโตจะพา มาชิมเคยนครครับเคยนครนี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่าเป็นไง นี่ครับเคยนคร ชัดไหมครับชัดไหม กินกุ้งเคยออกมาเลยครับนี่ เราจะกินกับมะม่วงเบานะครับ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่า มันร่อยไหม เดี๋ยวตักแบ่งก่อนชิม หอมมาก นี่ครับมะม่วงเบา นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะลองคำแรกนะครับอันนี้โอ้ยหก นี่ กินกับมะม่วงเบานี่ เข้านะครับ โอ้ยนี่ครับ เคยเน้นๆครับวันนี้ กลิ่นหอมมากครับมันเป็นเคยจากทะเลครับวันนี้รสชาติมันก็เหมือนกะปิแต่ว่าอันนี้ก็คือ ไม่ได้ออกเค็มมากแต่เค็มพอดีพอดี ประมาณนี้ครับ เคยถ้าภาคกลางคือกะปิ มะม่วงต้องเป็นลูกๆครับ อันนี้มะม่วงเบาครับ โปะเข้าไปครับนี่ โห อันนี้ใส่เคยไปแล้วมันเหมือนกับว่ามะม่วงมันจะเบาเปรี้ยวไปเลยครับ อร่อยครับอันนี้ เด็ดจัดว่า จัดจ้านในย่านนี้ เคยนครครับเคยนครอันนี้ นี่ครับ อร่อย นี่ผ่าครึ่งลูกครับโอ้อ้วนเลย ใส่เคยเข้าไป นี่ครับ อ้ำ อันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอร่อยนะแต่กินของเปรี้ยวอร่อยมาก เดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกชิ้นนึง อันนี้อร่อยครับ กินแบบหยุดไม่ได้ครับอันนี้ ของเขาดีจริงๆ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย